สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ พบกับมาสเตอร์วัฒนยูชัยวงการนะครับ สอนวิชาสุขศึกษา เรื่องนะครับการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับ ในคลิปนี้มาสเตอร์จะพูดข้อเจ็ด ข้อแปด ข้อเก้า และข้อสิบนะครับ วัตถุประสงค์ หนึ่ง อธิบายข้อควรปฏิบัติตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ สอง อธิบายประโยชน์จากการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ สาม ปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติจนเป็นกิจ สี่ เห็นคุณค่าและประโยชน์ของการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับ เจ็ด นะครับ ป้องกันอุบัติเหตุด้วยการไม่ประมาทนะครับ ระมัดระวังนะครับ ป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดจากภายในบ้านนะครับ เช่น เตาแก๊ส ไฟฟ้า ของมีคม ธูปเทียนที่จุดบูชาพระนะครับ เมื่อนักเรียนนะครับ เจอเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับชำรุดนะครับ นักเรียนไม่ควรแก้ไขด้วยตัวเองนะครับ ควรแจ้งผู้ปกครองนะครับ ถ้านักเรียนแก้ไขด้วยตัวเองอาจจะเกิดไฟฟ้าดูด ไฟฟ้าช็อตนะครับ ทำให้เสียชีวิตได้นะครับ ระมัดระวังในการป้องกันอุบัติเหตุที่สาธารณะนะครับ เช่น ปฏิบัติตามกฎของการจราจรทางบก ทางน้ำนะครับ ป้องกันอันตรายจากโรงฝึกงาน ห้องปฏิบัติการ เขตก่อสร้างนะครับ หลีกเลี่ยงชุมนุมนะครับ ห้อมล้อมในขณะเกิดอุบัติเหตุนะครับ ข้อแปด ออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ ออกกำลังกายนะครับ อย่างน้อยสัปดาห์ละ สาม ครั้งนะครับ และเล่นกีฬาให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายและวัยนะครับ ตรวจสุขภาพประจำปีกับแพทย์นะครับ อย่างน้อยปีละ หนึ่ง ครั้งนะครับ ข้อเก้านะครับ ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ เมื่อมีปัญหาปรึกษาพ่อแม่หรือปฏิบัติกิจกรรมที่ชื่นชอบนะครับ เช่นเล่นกีฬานะครับ เมื่อมีปัญหาไม่สบายใจควรหาทางผ่อนคลายนะครับ โดยการปรึกษาพ่อแม่ผู้ปกครองหรือผู้ใกล้ชิดที่ไว้ใจได้นะครับ หรือปฏิบัติกิจกรรมที่ทำให้เกิดความบันเทิงใจนะครับ เช่นเล่นกีฬา ฟังเพลง ดูภาพยนตร์นะครับ สิบ นะครับ มีสำนึกต่อส่วนรวมนะครับ ร่วมสร้างสรรค์สังคมนะครับ กำจัดขยะภายในบ้าน และทิ้งขยะในที่รองรับนะครับ โดยการแยกขยะเปียกและขยะแห้งก่อนทิ้งทุกครั้งนะครับ ใช้น้ำและไฟฟ้าอย่างประหยัด หลีกเลี่ยงการใช้วัสดุที่ทำให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ถังขยะนะครับ นักเรียนมันก็จะมีอยู่หลายสีนะครับ สีแดง สีเหลือง สีฟ้า สีเขียวนะครับ เรามาดูนะครับว่าถังขยะแต่ละสีรองรับขยะอะไรบ้างนะครับ ถังขยะสีน้ำเงินหรือสีฟ้านะครับ ใช้สำหรับนะครับรองรับขยะที่ย่อยสลายไม่ได้นะครับ เช่นถุงพลาสติกนะครับ หรือกล่องโฟมนะครับ ถังขยะสีเหลืองนะครับ ใช้รองรับขยะที่สามารถนำมารีไซเคิลได้นะครับ หรือขยะแห้ง เช่น แก้ว กระดาษ โลหะ พลาสติก เศษผ้านะครับ ถังขยะสีเขียวนะครับ ใช้สำหรับนะครับรองรับขยะที่ย่อยสลายได้นะครับ เช่นนะครับ อาหาร พืช ผัก และผลไม้นะครับ ถังขยะสีแดงนะครับ หรือสีส้ม สีเทานะครับ ใช้สำหรับนะครับรองรับขยะที่มีอันตรายนะครับ หรือมีพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เช่นนะครับ หลอดไฟ ถ่านไฟฉาย กระป๋องสเปรย์ ยาฆ่าแมลงต่างๆนะครับ สุขบัญญัติแห่งชาตินะครับ วันที่ ยี่สิบแปด ของทุกปีนะครับ เป็นวันสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับ ซึ่งเป็นวันสำคัญในการรณรงค์นะครับ ส่งเสริมให้ประชาชนได้ตระหนักในการดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะครับ ตามแนวทางของสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับ สรุปบทเรียนนะครับ การสร้างเสริมพฤติกรรมสุขภาพของตนเองโดยยึดแนวคิดของสุขบัญญัติแห่งชาติมาใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อการมีสุขภาพที่ดีในอนาคตนะครับ มาสเตอร์มีแบบฝึกหัดนะครับ มาให้นักเรียนทำห้าข้อนะครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ ส่งมาในไลน์ส่วนตัวนะครับ เขียนชื่อเลขที่ชั้นให้เรียบร้อยนะครับ